ข่าวที่เป็นกระแสเรื่องของแฟรนไชส์ลูกชิ้นเจ้าดังนะครับ คือตรงนี้ครับต้องบอกว่าจุดเริ่มต้นของแนวคิดอะไม่แย่นะครับ ถือว่าดีเลย การให้โอกาสคนนะครับ มีแฟรนไชส์เนี่ยหนึ่งจังหวัดหนึ่งที่ทั่วประเทศเลย คือคอนเซปต์ดีสำหรับผมถือว่าใช้ได้เลย แต่หลักๆ คือผู้ทำแฟรนไชส์นะครับแฟรนไชส์ซอร์เนี่ยครับไม่มีความรู้เรื่องโครงสร้างแฟรนไชส์เลย เราสังเกตดูนะครับที่คุยกันแต่ละประเด็นเนี่ยไม่มีการพูดถึงสัญญาเลยว่า ตรงนี้ถูกหรือผิดสัญญานะครับเพราะทั้งหมดเนี่ยเป็นการพูดกันด้วยปากเปล่าทั้งหมดแต่ถามว่าแฟรนไชส์ซอร์เอาผิดได้ไหมเอาผิดไม่ได้ครับเพราะว่าในสัญญาไม่ได้ระบุเลยว่าขอบเขตที่ทำได้อะทำอะไรได้บ้าง ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งบทเรียนสำคัญนะครับที่ว่าถ้าจะทำแฟรนไชส์แล้วมี Product ที่ดีแล้ว มีชื่อเสียงที่ดีแล้ว โครงสร้างสำคัญ เรื่องของกฎหมายก็สำคัญ เรื่องสัญญาสำคัญทั้งหมดนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าการที่เขามาซื้อแฟรนไชส์เราเนี่ยเขาคาดหวังว่าจะได้กำไรว่าจะคืนทุนเร็ว จะได้ธุรกิจที่ดีอยู่ในมือเขานะครับ แต่ใดๆแล้ว แต่ละคนเนี่ยเกิดมาโตมาไม่เหมือนกัน บางคนไม่เคยทำธุรกิจเลย ความเข้าใจในโครงสร้างแฟรนไชส์ก็ไม่เหมือนกันครับ ต้องใช้เรื่องของสัญญาและ contract agreement นะครับเพื่อให้รู้ว่าฉันเป็นเชฟ ฉันเป็นเจ้าของ ฉันต้องทำอะไรให้คุณบ้าง และคุณเอาไปขายแล้ว ขอบเขตในการทำธุรกิจในการตัดสินใจในการเปลี่ยนแปลงทำอะไรได้บ้างนะครับ อันนี้ต้องคุยกันตั้งแต่วันเซ็นสัญญาให้จบนะครับ เพื่อป้องกันความไม่เข้าใจความคลาดเคลื่อน และก็หลังจากเอาของไปขายแล้วเนี่ยครับจะไม่มีปัญหาที่เกิดขึ้นในระยะยาวนะครับ เพราะวันแรกเราคุยกันจบไปแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องให้ความสำคัญเท่าๆกับสูตรอาหารเท่าๆกับระบบเลยครับ เรื่องความเข้าใจและเรื่องข้อตกลงครับ